สวัสดีครับ ข้อควรระวังในการตัดเกลียวนะครับ ข้อแรกก็คือเราต้องตรวจรูเจาะก่อนนะครับ ในกรณีที่เราเจาะชิ้นงานมานะครับ รูเจาะอาจจะผิดพลาดนะครับ เราต้องใช้เวอร์เนียร์เป็นตัวตรวจนะครับ ก็คือขนาด เอ็ม สิบ คูณ หนึ่งจุดห้า คือ แปดมิลลิเมตรนะครับ ใช้เวอร์เนียร์วัด อันที่สองก็คือ ตรวจความถูกต้องลำดับของดอกตาร์ฟที่ลงที่เราลงตาร์ฟนะครับ ก็คือต้องเรียวสุด นะครับ อันที่สองและสามไล่ไปอย่างนี้นะครับ ให้ถูกต้อง นะครับ อันที่สามก็คือนะครับ ความฉากของดอกตาร์ฟที่เราลงนะครับ ลักษณะนี้ต้องใช้ฉากเครื่องกลเป็นตัวตรวจนะลักษณะนี้นะครับ ทั้งสองข้างนะครับ ข้อสี่ก็คือนะครับออกแรงกดให้สม่ำเสมอ เพราะว่า ด้ามตาร์ฟเรามีสองด้าน ฉะนั้นเวลาจับนะต้องมั่นคงนะครับ แล้วก็ดัน หนึ่งส่วนสี่กับหนึ่งส่วนสองลักษณะนี้นะครับ อันที่ห้านะครับก็คือเราต้องใช้น้ำมันตัดหล่อลื่นเป็นระยะที่บริเวณด้านข้างของดอกตาร์ฟนะครับ ส่วนข้อหกก็คือตรวจสอบความถูกต้องของเกลียวนะครับ ตัวนี้นะครับเราต้องใช้นะครับ thread plug gauge หรือว่าตัว โบนที่เราจะขันนะครับ ก็คือตรวจสอบลักษณะนี้นะครับ นะครับ แบบนี้ครับ โอเค นี่คือข้อ ควรระวังเบื้องต้นในการตัดเกลียวในครับผม